สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู หน้าร้านที่ดูจืดชืดนะครับ ไม่สดใส เดี๋ยวเราจะใช้สีไม่ถึงครึ่งกระป๋องนี่นะครับ ใช้สีเปลี่ยนบรรยากาศหน้าร้าน ให้ดูแจ่มใส เป็นจุดเด่น นะครับ จากที่มันเคยจืดชืดทำให้ดูเด่นขึ้น โดยที่เราไม่ต้อง ไปเสียเงินหลายบาทมาเปลี่ยนแปลงหน้าร้านนะครับ แค่ใช้สีช่วย ไปลองตามไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ จากสภาพ เดิมๆก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ สภาพจะ จืดชืดนะครับ เราก็เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนแปลง เฉพาะแค่นิดหน่อยคอยดูมันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลงไป ผสมสีแล้วเดี๋ยวลงไปลงมือทากันเลยครับ มีเสียงรถหาเสียงเข้ามาดังมากนะครับ ช่วงนี้กำลังหาเสียงพอดีเลย อากาศตอนเช้าเย็นนะครับ กลางวันนี่ร้อนมากเลยครับ แดดกำลังร้อนเลยช่วงนี้ แต่ก็ดีนะครับ สีแห้งเร็วดี นี่ครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมครับ เสียงรถดังมากครับ อยู่ข้างถนน บรรยากาศ จากที่จืดชืด เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว สวยงามไหมครับ อยู่ไกลๆ หมดสีไปไม่ถึงครึ่งกระป๋องนะครับ นี่ก็เหลือไว้ใช้เยอะถ้า เราไม่จำเป็นเราซื้อกระป๋องเล็กกว่านี้มาก็ได้นะครับ ผสมน้ำ เป็นสีน้ำนะครับ